สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ช่องของแม่หมอ Toeyly วันนี้ก็พบกันในคลิปแบบ Pick a Card นะคะ กับหัวข้อที่ว่าช่วงนี้นะคะ คนรอบข้างมองคุณเป็นอย่างไรรวมถึงเขาคนนั้นด้วย เออ มาเราไปดูกันก็เหมือนเดิมมีไพ่ทั้งหมด สามกอง สามสำรับนะคะ ให้ทุกทุกคนได้เลือกนะ เริ่มตั้งแต่ซ้ายมือนะคะ เป็นกองที่หนึ่ง กองที่สอง และกองที่สามค่ะ ให้เลือกไพ่ที่คิดว่าเราชอบและดึงดูดเรามากที่สุดได้เลย โอเค อ่า ใครเลือกไม่ทันนะคะ หยุดกดกดหยุดไว้ก่อนนะ เราค่อยเลือกก็ได้นะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูเฉลยพร้อมกันทีละกอง ทีละสำรับเลยค่ะไป มาจ้าสำหรับคนที่เลือกกองแรกสำรับแรกนะคะ สำรับน้องหมีเรามาดูกันน้องหมีจะบอกเราว่ายังไง อ่า โอเค โห สำหรับชาว ชาวกองนี้นะคะ ช่วงนี้ผู้คนมักมองว่าคุณดูโดดเด่นนะคะ คุณดูมีพลัง คุณดูมีความหวังยังไงก็ไม่รู้ว่าเออดูมีความมุ่งมั่น ในตาเป็นประกายอยากทำอะไรต้องทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่กลัว ไม่กลัวต่ออะไรทั้งสิ้น คือแบบลุยๆ พลังงานแห่งความลุยๆ สู้ๆ อะไรแบบนี้นะคะ เอ่อ ความคิดโดดเด่น คืออย่างเช่นยกตัวอย่าง เช่นถ้าคุณทำงานอะไรแบบนี้ใช่ปะ คุณจะมีไอเดียที่เหมือนเปล่งประกาย มีไอเดียที่แบบโหแจ่มทุกคนดูทุกคนพอทุกคนได้ฟังได้รับรู้แล้วรู้สึกว่าเออคุณมีความคิดสร้างสรรค์ดีจังอะไรคุณดูเก่งจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าช่วงนี้นะคะ พลังงานคุณเปล่งประกายสุดๆไปเลยค่ะ และเนี่ยก็คือสิ่งที่คนรอบๆข้างนะคะ มองคุณนั่นเองจะถึงแม้คุณจะนิ่งนะ แต่ก็ดูมีอะไรอะเออดูมีอะไรในในตัวอยู่ตลอดเลยอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปต่อที่คนที่เลือกกองที่สองเลยค่ะป้าย มาจากคนที่เลือกกองที่สองนะคะสำหรับน้องกระต่ายเรามาดูกันน้องกระต่ายบอกคุณว่าอะไรเอ่ย โอเคสำหรับชาวกองนี้นะคะ ช่วงนี้คุณดูมีความสุข คุณดูมีความสุขกับตัวเองดูแบบทำอะไรก็โอ้โหมีออร่าอะไรแบบเนี้ยเออเออมีความมุ่งมั่นมีมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะคะ ถ้าช่วงนี้บางคนเป็นสายมูนะ จะมีความรู้สึกว่าคนรอบข้างอะมองคุณว่าคุณเนี่ยแบบเป็นเป็นสายมูเลยแบบโอ้โหช่วงนี้พึ่งดวงเนาะอะไรอย่างนี้นะช่วงนี้เออเขาเรียกว่าอะไรอะช่วงนี้แบบว่ากำลังแบบเชื่อเนาะกำลังเชื่อในเรื่องดวงเรื่องโชคชะตาอะไรแบบนี้นะเอออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือมองว่าคุณดูอุดมสมบูรณ์คุณดูแบบดูบางคนบางคนแบบว่าดูมีตังค์อะเออบางคนดูแบบดูรวยดูแบบออร่าจับอะไรแบบนี้ค่ะเออแล้วเนี่ยก็คือสิ่งที่คนรอบๆข้างนะคะเขามองคุณแบบนี้นั่นเองจ้าอ่าโอเคเดี๋ยวเราไปต่อที่คนที่เลือกกองที่สามเลยค่ะป้าย โอเคมาจ้าคนที่เลือกกองที่สามนะคะ น้องยูนิคอร์นมาดูซิน้องยูนิคอร์นอยากบอกอะไรคุณในสิ่งที่ทุกคนนะคะ คนรอบข้างมองคุณนะ โอเค คุณมีเรื่องเครียดอะไรหรือเปล่าจ๊ะช่วงนี้เหมือนมีความรู้สึกว่าคนรอบๆข้างอะไรอย่างเงี้ยเขามองว่าคุณเหมือนมีอะไรในใจเหมือนคุณดูเป็นคนที่ที่นิ่งขึ้นเงียบขึ้นอะไรแบบนี้มีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ คุณอาจจะดูสุขุมดูเยือกเย็นขึ้นนะในช่วงนี้นะไม่ค่อยพลังงานดูไม่ค่อยสดใสอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่แต่นอกเหนือจากนั้นนะคะ ผู้คนก็มักมองว่าคุณเนี่ยนะคะ ดูเป็นเพื่อนที่ดี เป็นที่ปรึกษาที่ดีเป็นเพื่อนที่ดี ช่วงนี้คุณสังเกตไหมว่าใครๆมีอะไรมักจะมาขอคำปรึกษาจากคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องใดๆก็ตามแต่อะไรเงี้ยมักจะมาปรึกษามาพูดคุยกับคุณเพราะว่าในช่วงนี้ดูคุณเป็นคนที่มีเหตุและผล ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำที่ดีดูมีความเป็นผู้ใหญ่สุขุมอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในตัวดูฉลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออผู้คนก็เลยมักมานั่นแหละค่ะแล้วก็มองว่าคุณอาจจะดูเหมือนเหมือนแบบเศร้าๆอ่ะมันก็ไม่เชิงเศร้าแต่แบบเหมือนกับว่าคุณต้องมีอะไรคุณมีปัญหามีอะไรหรือเปล่าอาจจะเป็นด้วยบุคลิกของคุณที่มันดูเงียบดูเงียบๆดูเฉยๆอะไรในช่วงนี้อาจจะแบบไม่ค่อย active หรือว่าเออพลังงานอาจจะเหมือนไม่ค่อยสนุกสนานอะไรสักหน่อยในช่วงนี้มันเลยทำให้คนอาจจะมองคุณแบบนี้ก็เป็นได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถึงคุณจะดูนิ่งดูเงียบไงแต่ความเขาเรียกว่าออร่าความเก่งเนาะหรือออร่ากะความมีอะไรในตัวมันก็คือโดดเด่นนะมันก็คือออกมาเปล่งประกายออกมาทำให้คนอื่นนะมองข้ามสิ่งเหล่านี้ไปแล้วก็เออดูว่าคุณเป็นคนที่แบบอืมเขาเรียกอะไรดูเก่งดูแบบดูดีอ่ะเอออะไรแบบนี้ค่ะอ่ะและเนี่ยก็คือสิ่งที่เขามองคุณนะคะชาว